ผมไปอ่านหนังสือมาไปเจอข้อความกระทู้อะไรมาก็จะมาแลกเปลี่ยนให้ฟังกันนะครับมีบทความอยู่บทความหนึ่งครับผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งดีนะครับเขาตั้งชื่อเรื่องว่าลมแห่งการให้อภัยและหินแห่งความทรงจำนะครับเขาเล่าว่ามีอยู่สองคนนะครับที่เป็นเพื่อนกันไปเที่ยวกันไปเดินป่าเดินเขาด้วยกันนะครับและด้วยความเหนื่อยล้าก็ทำให้มีปากเสียงกันนะครับเพื่อนคนหนึ่งเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ก็ตบหน้าเพื่อนคนหนึ่งคนที่โดนตบหน้าก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่เขียนข้อความเอาไว้บนเนินทรายบอกว่าวันนี้ฉันโดนเพื่อนที่รักที่สุดตบหน้าและทั้งคู่ก็เดินกันต่อครับผมจนไปถึงน้ำตกแห่งหนึ่งและเขาสองคนก็ได้เล่นน้ำตกกันเพื่อนคนที่โดนตบหน้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับผมจมน้ำไปส่วนคนที่ตบหน้าเพื่อนเนี่ยไม่นิ่งนอนใจนะครับผมก็โดดลงไปช่วยเพื่อนขึ้นมาสุดท้ายทั้งสองคนก็รอดชีวิตนะครับเพื่อนคนที่โดนตบหน้าเนี่ยก็ใช้มีดสลักไว้บนหินนะครับเขียนว่าวันนี้เพื่อนที่ฉันรักมากที่สุดได้ช่วยชีวิตฉันคนที่ตบหน้าเพื่อนครับก็ถามว่าอ้าวทำไมตอนที่ฉันตบหน้าเธอเธอถึงเขียนข้อความไว้บนทรายและทำไมตอนที่ฉันช่วยชีวิตเธอเธอถึงเขียนข้อความไว้บนหินล่ะเพื่อนคนที่โดนตบหน้าก็บอกว่าเวลาคนที่เรารักอะทำให้เราเป็นทุกข์อะให้เขียนไว้บนทรายสักวันหนึ่งลมแห่งความให้อภัยอะมันก็จะพัดผ่านไปทำให้ข้อความบนทรายอะหายไปแต่ถ้าเกิดคนที่เรารักอะทำอะไรดีๆต่อเราอะให้เขียนไว้บนหินเพราะข้อความที่อยู่บนหินน่ะจะคงอยู่ตลอดไปสุดยอดไหมครับคือไม่ว่าจะเป็นแฟนเราคนรักเราหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้คิดกันแบบนี้นะคนเราอ่ะมันก็ต้องมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะครับให้เขียนไว้บนทรายอ่ะเพราะว่าลมแห่งการให้อภัยก็คือจิตใจของเรานี่แหละถ้าเกิดเรารักเขาจริงอ่ะสักวันหนึ่งเราก็ต้องให้อภัยเขานะครับแล้วถ้าเกิดคนที่เรารักแฟนเราเพื่อนเราทำสิ่งดีๆกับเราให้สลักไว้บนหินครับผมมันคือความทรงจำที่ดีนะครับอยากให้ทุกคนเก็บความทรงจำดีๆต่อกันไว้มากกว่าเก็บความทุกข์หรือว่าเรื่องราวที่มันไม่ดีนะครับทุกคน